สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.จักรพงษ์ กางโสภา อาจารย์ประจำสาขาวิชาพืชไร่คณะเกษตรกรรมการเกษตรมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับ เทคโนโลยีเมล็ดพันธุ์นะครับ ก็คือเป็นเทคโนโลยีที่เริ่มตั้งแต่กระบวนการงอกนะครับ จนถึงพัฒนาการของเมล็ด รวมไปจนถึงกระบวนการปรับปรุงสภาพ และการเก็บรักษาเมล็ดพันธุ์นะครับ ส่วนเทคโนโลยีที่จะพูดถึงในวันนี้นะครับ ก็คือเป็นเทคโนโลยีการเคลือบเมล็ดพันธุ์ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นในกระบวนการหลังการเก็บเกี่ยวนะครับ กระบวนการเคลือบเมล็ดพันธุ์นะครับ เป็นเทคโนโลยีที่มีความสำคัญนะครับ ที่จะเข้ามาช่วยยกระดับในแง่ของการเพาะปลูก แล้วก็กระบวนการส่งออกนะครับ เทคโนโลยีการเคลือบเมล็ดพันธุ์นะครับ ก็คือพัฒนามาจากวิธีการคลุกเมล็ดพันธุ์นะครับ ก็คือเป็นวิธีการปฏิบัตินะครับ เพื่อป้องกันโรคที่เกิดกับเมล็ดพันธุ์ก่อนการเพาะปลูกนะครับ แต่ก่อนนะครับในเรื่องของการคลุกเมล็ดพันธุ์ก็จะเป็นปัญหาต่อเกษตรกรก็คือเกษตรกรจะได้รับสารเคมีป้องกัน โรคและแมลงโดยตรงนะครับทำให้สุขภาพของเกษตรกรนั้นประสบปัญหาเป็นอย่างมากทำให้ปัจจุบันนี้นะครับได้มีการพัฒนาเทคโนโลยีการเคลือบนะครับ ซึ่งการเคลือบเมล็ดพันธุ์นะครับก็คือเป็นการห่อหุ้มเมล็ดพันธุ์ด้วยโพลิเมอร์อย่างบางเบา และทำให้สารเคมีนะครับติดไปกับเมล็ดพันธุ์โดยที่ไม่เป็นอันตรายต่อเกษตรกร ด้วยความสำคัญนี้นะครับจึงทำให้เทคโนโลยีการเคลือบเมล็ดพันธุ์เนี่ยเป็นที่ต้องการนะครับทั้งในแง่ของการจำหน่ายแล้วก็การใช้ของเกษตรกร จึงเป็นเทคโนโลยีที่ต้องมีการปฏิบัตินะครับก่อนการส่งออกหรือว่าการจำหน่ายแล้วนะครับในปัจจุบัน ประโยชน์ของ การเคลือบเมล็ดพันธุ์นะครับก็คือช่วยเมล็ดพันธุ์เนี่ยปกป้องจาก ตัวโรคและแมลงหลังจากนำไปเพาะปลูกนะครับ แต่ทีนี้เทคโนโลยีการเคลือบเมล็ดพันธุ์นะครับ สิ่งสำคัญก็คือต้องทำให้เมล็ดพันธุ์เนี่ยมีคุณภาพเท่ากับหรือดีมากกว่าเดิมนะครับ หลังจากการเคลือบ ซึ่งเมล็ดพันธุ์ที่ผ่านกระบวนการเคลือบแล้วมีข้อดีก็คือต้องมีความงอกความแข็งแรงนะครับ สูงนะครับจากเดิม และที่สำคัญต้องสามารถเก็บรักษาได้ในระยะเวลาที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็จะช่วยปกป้องคุณภาพเมล็ดพันธุ์จากสภาวะแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมหลังจากนำไปเพาะปลูกได้นะครับสำหรับในกระบวนการเคลือบเมล็ดพันธุ์นะครับ เราก็จะเริ่มตั้งแต่การรับเมล็ดพันธุ์มาจากผู้ประกอบการหรือว่าผู้ที่จะนำเมล็ดพันธุ์มาให้เราเคลือบนะครับ การเคลือบเมล็ดพันธุ์เราก็จะรับเมล็ดพันธุ์มาแล้วก็จะเริ่มตั้งแต่กระบวนการสุ่มตัวอย่างเมล็ดพันธุ์มาตรวจสอบความชื้นนะครับ ว่าเมล็ดพันธุ์ที่นำเข้ามามีเปอร์เซ็นต์ความชื้นเริ่มต้นที่เท่าไหร่นะครับหลังจากที่เราตรวจสอบความชื้นเมล็ดพันธุ์เสร็จแล้ว เราจะต้องนำเมล็ดพันธุ์ไปทำความสะอาดนะครับ ก็คือนำไปเข้าเครื่องคัดเมล็ดพันธุ์ แล้วก็เครื่องทำความสะอาดเมล็ดพันธุ์เพื่อ ให้เมล็ดพันธุ์นั้นมีความสะอาดแล้วก็บริสุทธิ์ปราศจากสิ่งเจือปนก่อนนำเข้าสู่กระบวนการเคลือบครับ ในกระบวนการเคลือบเมล็ดพันธุ์นะครับ ก็จะมี สารเคลือบเมล็ดพันธุ์นะครับ แล้วก็เครื่องเคลือบเมล็ดพันธุ์นะครับ ที่เป็นสารเคลือบจำเพาะต่อชนิดของเมล็ดพืชนะครับ เราก็จะเริ่มจากที่นำเมล็ดพันธุ์นะครับ ใส่เข้าไปในเครื่องเคลือบเมล็ดพันธุ์นะครับ แล้วก็จะมีการเปิดเครื่องให้มีจำนวนรอบนะครับ ที่เหมาะสมก็อยู่ที่ประมาณ 30-40 รอบต่อนาทีนะครับ หลังจากนั้นก็จะนำสารเคลือบนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ด้วยไซลิงนะครับ ใส่ลงไปในถังเคลือบเมล็ดพันธุ์ หลังจากนั้นก็จะให้ เครื่องเคลือบเมล็ดพันธุ์เคลือบเมล็ดพันธุ์อยู่ประมาณ 1 นาทีนะครับ ซึ่งไม่ควรเกินนานกว่านี้ เพราะจะทำให้เมล็ดพันธุ์ได้รับความเสียหายจากการปั่นเหวี่ยงนะครับ จากนั้นก็นำเมล็ดพันธุ์ออกมาจากเครื่องเคลือบนะครับ แล้วนำเมล็ดพันธุ์ที่ได้ไปเข้าสู่กระบวนการลดความชื้นเมล็ดพันธุ์ทันทีนะครับ ด้วยเครื่องลดความชื้นเมล็ดพันธุ์นะครับ ซึ่งจะทำให้รักษาคุณภาพของเมล็ดพันธุ์ได้ยาวนานที่สุดครับ หลังจากที่นำไปลดความชื้นนะครับ ก็จะต้องลดความชื้นให้เท่ากับความชื้นเริ่มต้นที่เรารับเมล็ดพันธุ์มาครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราได้เมล็ดพันธุ์เสร็จ เราก็จะนำเข้าสู่กระบวนการนำไปตรวจสอบคุณภาพเมล็ดพันธุ์นะครับ ว่าหลังการเคลือบเมล็ดพันธุ์แล้วคุณภาพก็จะต้องดีเทียบเท่ากับเมล็ดพันธุ์เริ่มต้นที่เรานำเข้ามาครับ การเคลือบเมล็ดพันธุ์นะครับ เทคโนโลยีการเคลือบเมล็ดพันธุ์นี้จะดำเนินการภายใต้การทำงานของศูนย์เทคโนโลยีเมล็ดพันธุ์สมัยใหม่ ซึ่งอยู่ภายใต้การดำเนินงานของคณะผลิตกรรมการเกษตรมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับ การเคลือบเมล็ดพันธุ์นี้ก็จะดำเนินการให้ตั้งแต่การ รับเมล็ดพันธุ์ การตรวจสอบคุณภาพเมล็ดพันธุ์ แล้วก็การเคลือบเมล็ดพันธุ์ครบสมบูรณ์นะครับ ทีนี้ภายใต้การดำเนินงานของศูนย์นะครับ นอกจากให้บริการเคลือบเมล็ดพันธุ์ ก็มีการให้บริการทางด้านอื่นๆนะครับ เช่น การให้บริการอบรมนะครับ การให้บริการเพาะเมล็ดพันธุ์ แล้วก็มีการให้บริการเกี่ยวกับการทำวิจัยร่วมกันนะครับ ระหว่างองค์กรทั้งภาครัฐ แล้วก็ภาคเอกชนครับ สามารถติดต่อได้ที่หมายเลข 094-737-4598 สาขาวิชาพืชไร่ คณะผลิตกรรมการเกษตร หรือ Facebook ศูนย์วิจัยเทคโนโลยีเมล็ดพันธุ์สมัยใหม่ครับ